ข้างบนเสียงดีมากข้างบนเสียงดีมาก เออดีเอานะ ทำไมเก้าอี้ฉันสีดำอ่ะ ทำไมอ่ะฮะ ทำไมแล้วทำไมแกต้องขยับหนีด้วย
ครับผม
เอาละค่ะพวกคุณ พร้อมนะคะจัดที่นั่งกันนะคะ หนวดแฟนคลับอยู่ไหนหนวด
ครับผมอยู่นู่นครับผม วันนี้มีแฟนคลับตัวเองมาด้วยแล้วก็ได้ข่าวว่าห้างเขาฝากแฟนคลับมาเชียร์นิดหน่อย
อ๋อเหรอ อ๋อเหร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 อ
ฮะ
โอ้ดี ศิลปินไม่มาแต่เราก็มางานเขาใช่ป่ะเออถูกแล้วแฟนคลับอะไรนะหมากปริญมาอยู่กับคุณด้วย
อยู่ไหนแฟนคลับหมากปริญอยู่ไหนฮะ
อ๋ออยู่นู่น
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเค
อ๋อป้ายละป้ายละป้าย ไม่มีเงินนะไม่มีเงินทำป้ายโอเค ปกรณ์
ครับผม
คุณกล้าได้ไงอ่ะ
ฮะ
คุณกล้าได้ไงมาขึ้นคอนเสิร์ตนี้
ครับ
คอนเสิร์ตชื่ออะไร คอนเสิร์ตชื่ออะไร
คืออย่างนี้ถึงผมจะไม่ค่อยหล่อมากๆเนี่ยแต่ว่าผมอร่อยมากๆ
เดี๋ยว คุณแย่งผมไปเล่น
อ้าว
คุณแย่งอร่อยผมไป
เราตกลงกันแล้วว่ามุกนี้ผมจะเอาไปใช้ก่อน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว อร่อยหรือเปล่าไม่รู้เพราะยังไม่เคยกิน
ไม่ให้กินแล้วพอจบเรื่องเรามันจบไปแล้วฮะ
เออเหรอฉันผ่านไปแล้วเหรอ
ครับผม
ใช่ดิฉันแมรี่ไม่ใช่มากกี้นี่
ไม่ความจริงคือยังคุยกับพี่เต๋อเนาะว่าแบบว่าตอนที่เขา คิดชื่อคอนเสิร์ตที่ก็บางทีน่าจะบอกพวกเราก่อนนิดนึงเพราะ คือผมกับพี่เต๋อนะเราก็แอบอายนะเพราะอันนี้คือไม่ใช่แค่หล่อมากธรรมดาแต่ว่าเป็นหล่อมากๆด้วย
เราจะได้ไปเตรียมความหล่อ
หล่อมากเออนี่ไง
เราก็เลยเขินอายนิดนึงครับผม
กล้าขึ้นน่ะ พอบอกคอนเสิร์ตหรอกว่าครับผมตกลงเลยถามมันถามหลังเวทีบอยทำไมรับ เพื่อเงินครับพี่หนู ดีดี
ไม่หรอกความจริงตอนนั้นเคยกับพี่อาร์มเคยขึ้นคอนเสิร์ต4+1แล้วก็รู้สึกว่าสนุกสนุกครับก็อยากเจอประสบการณ์แบบนี้อีกครับผม
อ๋อ หนวดแต่หนวดต้องร้องเพลงนะ
ฮะ
แล้วคุณจะไปสู้อะไรกับกั้งเนี้ย
คือเรื่อง
คุณมันเก๊กคุณมันเกรียนนั่นเขากั้ง คุณยังไง
ร้องนี่อาจจะไม่สู้กั้งแต่ว่าเรื่องเต้นผมก็พอได้นะพอได้ อาจจะแบบว่ามีไป featuring กันแบบบอยกั้งบอยกั้งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเพลงเราพร้อมนะเพลงอะเพลงขอขึ้นแน่ใจเหรอ
ไม่มีเพลงวันนี้ไม่มีเพลงมา
ก็เต้นได้เยอะเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไว้
แต่ถ้ามีเพลงมาขึ้นเลยใช่ไหม
นี่ยังเหมือนกันนะ
ถ้ามีเพลงมานะ
ไม่มี เมื่อกี้แค่ปากดีเฉย
รอเลยเฮ้ยหนวดเอ้ย เพราะฉะนั้นไม่แน่คุณอาจจะมีการ featuring กับน้องกั้งอย่างนี้เกิดขึ้น
ถ้ากั้งเขายอมนะ
ครับ
กั้งคะคุณไหวไหมคะ
ครับผม อะไรนะครับ
ปกรณ์จะขอ featuring กับคุณค่ะ
โอ้ยินดีมากเลยครับต้องบอกเลยครับว่าพี่บอยนะครับผมดูอย่างนี้นะฮะที่เป็นคนเต้นเก่งมากครับ
เหรอ
จริงครับ
คุณเห็นการเต้นของเขาแล้วเหรอคะ
พี่บอยเขาแอบบอกมาครับ
เหรอ
บอกว่าพี่โอเต้นเก่งมากนะ
ครับผม
คุณนะสักนิดนึงอะ
อะไรฮะ
step เต้นอะ
ไม่มีจริง
นิดนึงอะเต้นเป็นเพื่อนกั้งเต้นเป็นเพื่อนบอยหน่อย เฮ้ยนะ
อ่ะ
เพลงนี้ป่ะ
ๆมันไม่มีเพลงฮะ
มันมีเชื่อฉันเพลงจัดมา เสียงเพลงจัดมา เฮ้ยเพลงมาดิ
บอกแล้วว่าเมื่อกี้ผมแค่ปากดีเฉยๆ
แต่ถ้าเพลงมาขึ้นเนี่ย
ครับผม
เพลงจะมาไหมเพลงมาเลย
โอ้โห นิดนึงครับพี่บอยครับ
พี่กั้งก่อนพี่กั้งก่อนนะพี่กั้งก่อน
เดี๋ยวเอาท่าง่ายๆก่อนครับ
ครับผม
ท่าแค่นี้ก่อน โยกก่อน โอ้ บอกแล้วครับเต้นได้ครับ
พอเถอะ
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนะ เนี่ยเหรอที่แกบอกแกจะไป featuring เขาอะ
อันนี้เข้ามาสายเท่ไงผมมาสายฮา
จังหวะแกป.2 มากเลย
พี่ครับข้ามไปคุยกับคนอื่นดีกว่า
อายหมวยนะหมวยเต้นดีกว่าแกอีกจะบอกเลย
ครับผมก็อายอยู่ครับผม
เหรอ
นี่พี่แม่ไงลูกจำจากสีผิวได้ไหม อ๋อ
หยอกล้อกันนี้ประจำ
ครับผม
ระวังของดำเข้าอ่ะจะดู อ่ะผ่านไปอาเล็ก
ครับ ทำเสียงเรียบร้อยขึ้นมาทันที
ผมเป็นคนเรียบร้อยอะพี่
ไม่จริงครับ
พัชรา
ครับ
คอนเสิร์ตหล่อมากๆเนาะ
ครับผม
คิดว่าเราเข้าไหมเข้ากับคอนเสิร์ตนี้ไหมหล่อมากๆทำไม
ทำไมอะฮะ ผมว่าไม่ได้หรอ
ถ้าเป็นตีมากๆใช่
ไม่ผมน่ารักไง
อ๋อน่ารัก
อ๋อวันนี้คุณพกความหล่อมาแค่ไหนครับ
เอามานิดหน่อยฮะ
อ๋อมาเนี่ย
ทำไมฮะ
เก็บไว้วันจริง
อ๋อ
โอ้โห
วันนี้มานิดเดียว
ดิฉันอยากทราบว่าบนเวทีคอนเสิร์ตจะมีคนมาร่วมจอยไหมคะ
ร่วม
จะมีมาจอยไหม
เรา
มาร่วมจอยหรือเปล่าไม่รู้แต่จอยอาจจะมาร่วมอะไรอย่างเงี้ย
แม้อีหนวด
แหมเมื่อกี้ของตัวเอง
พอเลือกคนอื่นนะแกพูดใหญ่เลยนะ
เก่งนักนะเรื่องคนอื่นนะ
มั่นใจ
ตกลงคุณจะมีใครมาร่วมจอยไหมคะในคอนเสิร์ตคุณ
ครับ ผมจะไปขอจอยกับ พี่ๆศิลปินเดอะสตาร์อะไรอย่างนี้ดีกว่าฮะ
คุณเลือกสิคุณเลือกคุณอยากจอยกับใคร
คนที่ผมอยากแจมวันนี้ไม่มาฮะ
อ๋อเหรอ ใคร
พี่ฮั่นฮะ
ฮะ คุณคะ
ใช่
ฮั่นเนี่ย step เทพนะคะ คือลักกี้กั้งนี่ขนาดนี้เจอฮั่นเข้าไปนะคะ
ใช่ฮะ
เอางี้ฮั่นเขาแข็งแรงมากไหนคุณลองโชว์ความแข็งแรงให้ดูหน่อยสิ
เพลงมา
บอกเลยว่าผมจะไม่ยอมโดนเต้นคนเดียว
เดี๋ยวพี่ฮันเขาเต้นท่าไหนฮะ
แข็งแรงอ่ะ
แข็งแรงโชว์เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมจำได้ แต่จะดีกับพี่
พร้อมไหมพร้อมเพลงมา
ไปแล้วผมพอแล้วผมพอแล้วฮะผมพอแล้วฮะคุณเล็กครับ ขอแข็งแรงแข็งแรงฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนายสุดยอดเลย เราชอบนายมาก โอ้โห
พี่บอยพี่
อาเล็กจะได้ฉายาตั้งแต่เวทีนี้เป็นต้นไปว่าอาเล็กเซ็กจัด
เหว
ไม่ใช่ครับฉายาของอเล็กต่อไปนี้คือเล็กแต่แข็งแรง
ไม่ได้เป็นท่าพี่ฮั่น ขอบคุณครับ
หมายถึงแขนครับผม
บอกฮั่นนะ เอาวิดีโอเอาคลิปนี้ไปเปิดให้ฮั่นดูว่าอาเล็กเต้นขนาดนี้ กรุณาเตรียมของมาให้พร้อม ห่อหมกห่อหมกห่อมาให้ดี ฉันพูดเลยอาเล็กไม่เล็ก
ถูกต้องครับ
ฮะโอเคนะ เลิศ เกรท วรินทร
เดี๋ยวพี่ต้องเต้นด้วยนะ
เดี๋ยวตอนแรกคิดไว้ว่าจะ featuring กับพี่ๆเดอะสตาร์เปลี่ยนใจแล้ว
อะไรอ่ะ
กลัวโดนออกไปเต้นข้างนอก
คุณคะคุณคิดว่าคุณจะรอดเหรอคะ
ครับ คือจริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผม
ครับคุณไม่ต้องมาจริงจังเลยครับ คุณจะจริงจังไปเพื่ออะไรครับคุณครับคุณ
คือว่าไม่มี skill เต้นอยู่เล็กน้อยมากๆ
เหรอ
แต่ว่า
เรายังไงเราเด่นตรงไหน
ตั้งใจจะ หาการเล่นดนตรีบางอย่างที่เรากำลังเตรียมตัวอยู่ขึ้นไปโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
เหรอ
ใช่ฮะ
คืออะไร
ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ครับ เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งถ่ายรูปตอนนี้
เขาถ่ายพาโนรามา
อ๋อครับ
คนอะไรไม่รู้ไม่มีความเกรงใจอะไรเลย เขาสัมภาษณ์อยู่นี่ก็มาถ่ายอะไรเฉยเลย แหมเห็นว่าเป็นปกรณ์แบบโธ่ คุณเตรียมมา
ครับ
เตรียม
แต่ว่าคนที่ featuring ด้วยเนี่ย
คือ
ผมก็อยากจะ
เลือกสิ
ดูสีผิวที่แตกต่างจากผม จะได้เป็นหยินกับหยาง
เดี๋ยวนะเกรทพี่พูดเลยทั้งเวทีก็มีแกกับฉันเนี่ยแหละ นอกนั้นน่ะเขาขาวหมดคุณจะ featuring กับใครคุณมีความตั้งใจไหม
สน ยุกต์แล้วกันนะ
เฮ้ย
จะได้แบบว่าดูให้แบบแตกต่างกันเด่นไปคนละทาง
เหรอ ยินหยาง
อย่าไปเต้นสู้กับเดอะสตาร์เขา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันจะเป็นภาพจำติดตาของคนดูแล้วเขาจะนอนไม่หลับกัน
แล้วคุณรู้ได้ไงว่า สน ยุกต์เขาไม่แบบสเต็ปเทพ
คือผมจะบอกว่าพี่เลือกถูกแล้วครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้ผมคิดว่าผมไม่ได้มาสายเต้น
เอาคุณมาสายไหน
เป็นสายเล่นดนตรีอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ๋อเหรออ๋อเป็นแนวนั้น
ครับผม
แต่เล่นดนตรีมันก็ต้องมีโยกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบคนจะมาแบบตะแนวตะแนวตะแนวอะ
ต้องมีนิดนึงผมได้ฟิตร่างกายแล้วนะคือแบบเล่นฟิตเนสอย่างนี้ทุกวัน
เออ เหรอ
เผื่อต้องจัดอะไรสักหน่อย
อ๋อเหรอ
นะครับ
จัดสักนิดไหมล่ะ
โห
เออ พวกเรา
ผมแค่จะบอกว่าผมจะจัดเต็มเฉยๆ
เออพวกเราโอเคนะพร้อมพร้อม music มา เกรท วรินทร์
พี่เกศ แค่นี้แล้วกันเนาะ
ยังไงอะ
เกตขอช่วงเอวขอช่วงเอว
ได้อยู่นะ
เอว
อะไรฮะ
ขอช่วงเอวขอช่วงเอว
เอว
ช่วงเอวเหรอ
เออ
ครับผม
เออ
เขินอะไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ตรงนี้เลยเราต้องไปฝึกซ้อมเอวมาก่อน
พี่เกดไม่แข็งแรงเลยอ่ะ
โอ้โห
โทษนะ
เอากันตรงนี้เลยเหรอ
เกรทเต้นเหมือนเสื่อมสมรรถภาพอ่ะ แบบไม่ไหวแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็โยกเบาๆเอ
โยกเบาโยกเบานะครับแต่ผมชอบจริงๆผมบอกพี่ทีมงานเข้าไปนะว่าผมอยากจะแบบมีสลิงห้อยโหนตีลังกาอะไรอย่างเงี้ย
อ ขนาดนั้นเหรอ
ใช่ผมชอบอะไรพวกนี้อยากให้แพ้จันเจ้าเลย
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้น
คือคุณ อร่อยไม่มากแต่ถ้ายากเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
รู้ได้ไงว่าผมไม่อร่อย
เออ
แค่ไม่เคยลองอย่าพูด นะครับ
นี่ อีพวกปากดีทั้งหลายอะ ถ้าฉันอยากลองขึ้นมาแกต้องมานะคอยดู
โอ้เอาเบอร์ไปเลยดีกว่า 089 815
โอ้ ไม่ต้องถึงขั้นกินหรอกขอแค่เลียก็พอแล้ว เฮ้ยพูดแล้วหิวอ่ะ อย่าพูดเรื่องการกินกันอะไรบนเวทีไม่เอาไม่เอาค่ะคุณเพราะฉะนั้นคุณจะอาจจะมีแบบสลิงสเลิงตีลังกาห้อยโหนโจรทะยานมา
เดี๋ยวคอยดูผม request ไปแล้วครับ
อ้าวสน ยุกต์จัดไป กั้งค่ะคุณกั้ง
ครับผม
แฟนคลับคุณหนาแน่นมาก
ขอบคุณครับ
แน่นมากแน่นมาก ที่เราได้จ้างไปนี่150หรือ200คะ
ไม่ได้จ้างครับผม
มาด้วยใจล้วนๆค่ะค่ะขนาดยังไม่พูดอะไรยังกรี๊ดบ้าบอคอแตกขนาดนี้เลยนะคะ
ไม่ได้ใจครับ
ใจเย็นค่ะคุณยังไม่ได้พูดเลย
ขอบคุณนะครับครับผม
ค่ะค่ะ ลองโบกมือสักครั้งสิคะโบกมือสักครั้งหนึ่ง ค่ะ มีความสุขนะคะ
ครับ
คุณจะเอาอะไรมางัด งัดคุณจะเอาอะไรงัดวะ
งานครับ
คุณจะงัดอะไรมาสู้เอ้ยก็ไม่ดีอ่ะคุณจะเอาอะไรออกมาเอ้ยก็ไม่ใช่ คุณมีอะไรคุณมีอะไร
เอาเรียกได้ว่า เดี๋ยวจะเอาความสามารถออกมาครับผมครับก็อย่างที่บอกว่าเวทีนี้เราอยากจะให้แบบว่าร่วมกับศิลปินพี่ๆหลายคนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างพี่บอยอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้ก็ได้เต้นคู่กันไปแล้วใครอยากจะรู้ว่าบนเวทีจริงเราอาจจะมี battle กันจริงๆก็ได้นะครับหรือว่าจะแบบเป็นกลุ่มแข่งกันก็ได้นะ
เหรอ เหรอเหรอเหรอ
ใช่ครับผม
คุณคิดว่าคุณดิฉันว่าคุณเอาไหวแต่พวกนี้ไม่น่าไหว
โอ้ย
ด้วยอะไรรู้ป่ะ
ด้วยครับ
สังขาร สังขาร
พี่บอยครับ
อเล็กครับพี่เขาดูถูกเราฮะ
ยิ่งหนุ่มนั้นและแข็งแรงด้วย
เอา ไอเรื่องสังขารเนี่ยพี่เขาไม่ควรจะพูดออกมานะ
ใช่เพราะอะไร
เพราะว่าพี่เขามากกว่าเราอีก ขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้ผมกระซิบพูดเบาเองนะ
ถ้าเพลงเปิดนะอเล็กก็อเล็กกับฉันจะเสยสู้เลย ดูเพราะฉะนั้นคุณสู้ตาย
สู้ตายครับผม
นอกจากร้องและเต้น
ร้องแล้วน่าจะร้องและเต้นครับก็เมื่อกี้พี่สนบอกว่าอยากตีลังกาแล้วใช่ไหมฮะก็ชอบไอเดียการโหนสลิงมากอยากจะโหนคู่ไปกับพี่สนเนี่ยครับไปหาแฟนๆทั่วหอครับผม
เราเหาะไปด้วยกัน
เหาะไปด้วยกัน
เหาะไปด้วยกัน
เหาะไปด้วยกันเลย
เดี๋ยว คุณรู้หรือเปล่าการขึ้นสลิงอะมันต้องมีการรัดรึงเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะแบบโอ้โห แบบแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ
ไม่เป็นไรครับตรงนั้นผมแข็งแรงมาก
ครับผม
ดี
เอวนะฮะ
เดี๋ยวนี้พระเอกเขามีการโฆษณาชวนเชื่อกันงี้แล้วเหรอเนี่ย
หมายถึงว่าเอวแข็งแรงใช่ไหมครับครับผม
เอวก้น ตัวอะไรอย่างงี้ครับ
เฮ้ยคนหล่อเดี๋ยวนี้นี่เขาต้องบอกสรรพคุณตัวเองด้วยนะเว้ยเฮ้ย ขอบพระคุณค่ะดิฉันจะรอดูสลิงและก็ดูความแข็งแรงของคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะอ้าวสองคนนั้นจะคุยกันทำไมคะนั่นนะคะ แหม เหงาเหรอ
อ๋อ
เหงาเหรอ
เปล่ากำลังคุยกันว่าตั้งแต่ที่พูดคุยกันมาไม่เห็นมีอะไรตรงตามสคริปต์ที่ให้มาสักอย่าง ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องให้มาก็ได้ครับ
ใช่
มันไม่มีอะไรที่ถามแล้วมันตรง
ก็โยนทิ้งว่าความจริงฉันไม่ได้ใช้สคริปต์หรอกจริงๆจริง
ครับ
อันนี้เต๋อ
เฮ้ยคุณขยับอะไรกันเนี่ย
มาดู
มาฟังคุณเต๋อพูดไงฮะ
ทำไมอยากรู้อยากเห็น
ผมชื่นชม
เต๋อ
ครับ
ทุกคนนะมีแฟนคลับหมดเลยไหนแฟนคลับเต๋ออ่ะ อ้าว หล่อเลยนะมึง หล่อเลยนะมึง โอ้ ไม่เคยพลาดอะไรมาก่อนบนเวทีนอกจากคำถามเมื่อกี้เลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวนะ แกมากับแกงส้มไม่ใช่เหรอ กั้งอะไรเนี่ยนี่มากับนวลพันธ์นะเมื่อกี้เนี้ยตรงเนี้ยเมืองไทยประกันภัยฉันเห็นเลยอ่ะพอเจ้านายไปกรี๊ดใหญ่เลยเงี้ยเหรอ แล้วนั่นอะไร ต่อฮอร์โมนเธอก็ไปกรี๊ดมาอย่างเงี้ยเหรอ โอ้
ไม่แต่จริงๆงานเนี้ย
ปะปนอยู่
ผมจะบอกว่าคือเราควรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อ๋อ
คือแฟนคลับเราก็รักคนอื่นได้ผมไม่ได้กักไม่ได้อะไรจริงๆนะฮะใช่ไหม
เพราะฉะนั
มันเงียบแบบทุกคน้เงียบเลย
นนะ
คุณพูดเรื่องอะไรอยู่ครับเนี่ย
แฟนคลับสนยุกต์นะไปเป็นแฟนคลับคนอื่นให้หมดเลย
ไม่ใช่
นางเอื้อเฟื้อ
ไม่ใช่เวลาเรารักใครชอบใครเขาอาจจะเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าถ้าอันดับสองรวมๆกันมันก็เยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหม
แกเก็บอันดับสองไป
ครับ
ดีดีดีแล้วแฟนคุณไม่มาจริงเหรอคะแฟนอะคะ
ผมไม่ได้มาครับผม
เหรอเลิกกันแล้วเหรอคะ
ใช่ โอ้ยยัง พักแรงแรง ยังครับผม
ไม่เข้าใจพีคกับบางทีทำไมอ่ะ
เอ้า
ฮะ
เอ๊ะ
คุณ
ครับผม
คอนเสิร์ตหล่อมากๆคุณคิดว่าคุณมีอะไรเข้ากับคอนเสิร์ตนี้คะ
ครับ คำถามคุณมีความดูถูกอยู่ในนั้นสูงมากนะครับผมคุณกะละแมครับ
ที่จะรักคุณเป็นพิเศษอะคุณเต๋อไม่พูดจริงๆ
นี่ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงความหล่อลองมองแบบทะลุหน้าตาผมเข้าไปนะ
ทะลุเข้าไปเลย
ทะลุไปเลยอย่าไปสนใจภายนอกครับ ข้างในผมหล่อมากนะครับ
เต๋อ
ยังไงยังไงฮะยังไง
เดี๋ยว อ่ะใครอยากดูข้างในของเต๋อบ้างขอเสียงหน่อย
เดี๋ยว ผมรบกวนดูสคริปต์อีกรอบได้ไหมฮะ ตรงนี้คือ part ไหน
ถึงเป็นพี่น้องฉันก็ไม่เกี่ยงอ่ะฉันก็อยากดูเหมือนกันฉันอยากดูว่าพีคมันหลงไหลอะไรวะ
ครับ ครับ
มันแสดงว่าข้างในมันต้องดีแน่
มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับ
ๆฮะ
มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
เหรออย่างแรก
หัวใจของเรา
อ๋อ อย่างสอง
สมองของเราครับผม
โอ้โห เมื่อไหร่มันจะเข้าวะอย่างสาม
มีสองอย่าง มีสองอย่างครับ
ลุ้นเยี่ยวแตกพูดเลยอุ้ยไม่รู้มันจะตอบอะไรแล้วคุณเตรียมอะไรมาเท่าที่ดิฉันรู้จักคุณนะ
ครับ
คุณเป็นคนไม่มีความสามารถอะไรเลยอ่ะจริงนอกจากเล่นหนังได้100 ล้านแค่นั้นน่ะ
โอเคผมเห็นด้วย เฮ้ยเหรอคุณด่าผมเอง ไม่ใช่
คุณจะงัดอะไรออกมาสู้เหล่านี้คือเขาเทพกันทั้งนั้นนะคุณ
คือคนนี้ก็อาจจะมีสายร้องเพลงสายเต้นผมเป็นอีกสายหนึ่ง
สายอะไร
เอาผมสาย14จากราชวัฒน์มาเลยครับแล้วก็มาลงตรงแถวแถว
เนี่ย
เทเวศ
ใครนี่ถาม
ครับ ฮะ
พี่อาร์มหรือพี่ตีเป็นคนเลือกมัน เนี่ยคือหนูรู้นะ11 คนใช่ป่ะแล้วมันขาดตัวหนึ่งใช่ป่ะอีเนี่ยตัวแถม
อ๋อ เหมือนนักฟุตบอลมี11คนตัวจริง
ใช่ เนี่ยคือฉันจะบอกนะวันคอนเสิร์ตจริงใครเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรมา
ครับ
แกจะได้มาแทน
อ้าว
แต่ถ้า11 คนเขาไม่เป็นไรแกอยู่หลังเวที
เฮ้ยไม่ใช่นี่คุณดูถูกผมมากเลยนะครับ ผมก็มีโชว์ของผมเองซึ่ง
เอ้าดนตรีพร้อมไหม
เดี๋ยวอะไรอีกเนี่ย
พร้อมไหม
มาอีกแล้วเหรอ
พร้อมไหมไม่มีโชว์มา music มา
โอ้ยมาด้วย
โอ้ย เฮ้ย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 
ไม่
เฮ้ย ดิฉัน
ครับ
ดูคุณผิดไปดิฉันขอโทษคุณจริงๆด้วย
ครับผมไม่ผมจะบอกอะไรให้รู้ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้ท่ามกลางแบบสายตาอุ้ยมันทำได้ด้วยว่ะ
เออ
ชื่นชมผมเห็นสายตาหนึ่ง
เออ
ทางฝั่งซ้ายผมที่กังวลแล้วกูต้องทำอะไรต่อวะ ทางฝั่งซ้ายผม หน้าอยู่แบบ
แล้วทั้งหมดนะ มันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปทางนี้เลยดีกว่าไปทางนี้เลยดีกว่า
แต่คุณได้จริงคุณได้จริง
ครับ
ไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อแสดงว่ามันต้องซ่อน อะไรดีๆไว้เยอะมาก นี่นะ เนี่ยเข้ากับคอนเสิร์ตที่สุดอะจริงๆ อันนี้ใช่ อีคนอื่นนะก็ต้องเล่นตลกบ้างพูดจาบ้าบอคอแตกเต้นชกนี่นะอยู่เฉยๆมองไปข้างหน้าสิ แค่นี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ย คนหล่อเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมหนวด
ไหนอเล็กเราลองทำบ้างสิ1 2 3ก็พอได้อยู่นะ แต่เบากว่าเขาเยอะเลยว่ะ
ต่อครับต่อคะ
ครับ
หล่อจริงๆนะคะ ต่อคะ
ครับผมก็
พี่จะไม่อ้อมค้อมพูดพร่ำทำเพลงนะคะ
ครับ
ขอดูซิกแพคหน่อยสิคะ
อยากดูเนี่ย ได้ฮะถ้าทุกคนไปวันจริงครับ
ฮะ
ถ้าทุกคนสัญญาว่าไปวันจริงฮะได้แน่นอน
คุณจะบอกว่าบนคอนเสิร์ตจริงคุณจะถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเนี่ยเหรอ
โชว์มั้ง
แล้วบอกได้แน่นอน
อ้าวไอ้ต่อ แก
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้คือเรากำลังแบบว่าประชุมกันอยู่กับพี่ๆไงเราพยายามเตรียมโชว์ที่ดีที่สุดให้กับ
ประชุมไอ้พวกนั้นดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเรามีประชุมกันด้วยเหรอวะนั่นอะไรพวกนั้นไม่รู้เรื่อง
มีครับผมมีฮะ
เหรอ
ประชุมกันเครียดมากแบบทุกวันนี้เครียดมากครับผมตีสองตีสามได้นอน
เครียดมาก ว่าจะแสดงอะไรดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เต้นได้ไหมเราอ่ะ
ก็
พอได้นิดหน่อย
อาจจะได้
ได้ เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยเขาบอกว่าอาจจะได้ แต่ว่าเราอาจจะมีแพ้มา
ที่พูดเมื่อกี้ไม่ได้ชมเลย
ใช่
ผมอายพี่ผมอาย ไม่มีใครเป็นแต่เกิดแต่มันฝึกกันได้
เดี๋ยวนะไอ้ที่เมื่อกี้คือฝึกมาเหรอ
ยัง แต่ว่าอยากบอกว่าใจพร้อมฮะ
ใจพอ ปกรณ์
ครับ
แกดู น้องเขาเต้นแค่เนี้ย
อ่ะฮะ
ไม่ได้เป็น step แบบ
เมื่อกี้แบบอึ้งมากอึ้งมากเลย
ทำไปได้ยังไง
เปล่าต่อก็เด้งไม่หยุดเลยอะ อย่างอเล็กอย่างเงี้ยที่ว่าแข็งแรงก็3 ทีก็หยุดแล้ว เมื่อกี้ต่อล่อไปประมาณ20 ทีได้
อ่ะเห็นไหมล่ะ
อ๋อประมาณว่าได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆ
โทษครับโทษครับ
เฮ้ย เป็นคอนเสิร์ตที่ฟินมาก แค่ไม่ได้นะก็ได้ทางหูแล้วโอเคอะนะเป็นการสำเร็จความใคร่ทางหู พูดเลยมีความสุขแล้วคนหน้าตาดีมาพูดเรื่องอะไรอย่างนี้กันปกรณ์อยากจะแก้ตัวปะ
พอแล้วครับผม
เหรอ
ฮะ
ที่เขาเต้นมาทั้งหมดเลยนะคุณเห็นแล้วคุณไม่อยากแก้ตัวสักครั้งเหรอ
ผมได้วิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าเอวผมอาจจะเด้งได้ประมาณ5 ทีก็เลยเก็บไว้วันจริงดีกว่า
เฮ้ย5 ทีก็อยากดู
พอแล้ว
อ๋อเหรอ ก็ได้วันจริงขอให้เต็มที่นะคะคุณเอาละค่ะเพราะฉะนั้นมาถึงช่วงนี้แล้วเหนื่อยเหนื่อยไม่เคยสัมภาษณ์กันแล้วเหนื่อยขนาดนี้เลยอ่ะพวกคุณคะคุณต้องฝากคอนเสิร์ตแล้วค่ะหล่อมากมาก เริ่มจาก ปกรณ์ก่อนละกันเชิญค่ะ
ครับผมก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพวกเราทุกคนต้องขอบคุณทุกๆคนที่มาวันนี้แล้วก็มาซื้อบัตร presale ด้วยนะฮะได้ข่าวว่าซื้อกันไปเยอะมากไหนมีใครซื้อบัตร presale แล้วบ้างครับขอเสียงหน่อยฮะ
อะดูมือดูมือ
โอ้โหเยอะมาก ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยแฟนคลับผมแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนก็หวังว่า วันจริงทุกคนคงจะได้มา ร่วมทำกิจกรรมด้วยกันหวังว่าคงจะสนุกครับ
ครับผม
ครับผมฮะ
อาเล็กเซ็กจัดเชิญค่ะ
ครับผมก็ อย่างวันนี้แค่มาแค่7คนก็สนุกขนาดนี้แล้วนะก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะไม่ใช่แค่ตรงนี้แฟนคลับทุกคนที่ไม่ได้มาก็อยากจะให้ซื้อบัตรกันนะฮะแล้วก็ไปร่วมสนุกกันวันที่31ครับ
ครับผมเกรท วรินทรค่ะ
ครับก็ คอนเสิร์ตก็จะร้องเพลงใช่ไหมฮะแต่คอนเสิร์ตนี้มีพิเศษกว่าการร้องเพลงอย่างเดียว อาจจะมีขึ้นไป บนเวที
ใช่สิ แกจะไปเล่นที่ไหนอะสนามเด็กเล่นเหรอ
คือจะมีการแสดงมีหลาย ๆ อย่างผมว่า บางครั้งการที่ผู้ชายสองคนแล้วขึ้นไปเต้นด้วยกันทั้งๆที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นว่าเขาจะเคยร่วมเวทีไหนกันมาเวทีนี้จะมีซีนประทับใจให้คุณผู้ชมแน่นอนก็อยากฝากติดตามกันครับ
ฮะฮะฮะ ฮะ ครับผมกั้งครับผ
ครับผมก็ ขอบคุณครับก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับผมสำหรับกั้งแล้วก็ศิลปินหลายๆคนที่ได้มาร่วมงานกันนะครับรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะฮะก็วันนี้ยังเยอะขนาดนี้วันจริงขอให้เต็มครับเพราะว่าพวกเราจัดเต็มแน่นอนครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
สนยุกจุกสลิงนะคะ
ฝากด้วย
<laughs> ดิฉันจะรอดูสลิงคุณ อ่ะเต๋อข้ามไปดีกว่า เมื่อกี้พูดไปเยอะมากแล้วจริงๆพอเหอะ อ่ะพูดสัก
จริงๆผมพูดแทบจะน้อยมากด้วยนะครับ
เหรอ
ครับ
อันนี้หนึ่งก็ได้
ครับเฮ้ยขอข้อมูลทางการได้ไหมฮะ
ฮะ
ข้อมูลทางการ
จะทำอะไรก็ทำเถอะคุณอะค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมเกิดมานะครับ
โอ้โหหน้ามันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
สิ่งที่ผมภูมิใจในชีวิตมีอยู่ไม่เยอะครับ
โอ้โห
สิ่งที่ผมภูมิใจคือเพื่อนร่วมทีมของผมอีก11คนที่อยู่บนเวทีด้วยกันณวันนั้นครับ
อ๋อ คุณรู้ได้ไงว่าคุณจะได้อยู่บนเวทีกับเขา
อ้าวยังไม่ชัวร์เหรอครับผม
ยัง
อ๋อ ครับ
หลวกแล้ว standby ตัว standby
ครับ ไม่ อันนี้จริงๆเลยคือผมจะบอกว่าโอกาสที่จะได้เห็นทั้ง12คนนะครับที่เป็นระดับแถวหน้าขนาดนี้ฮะ
เออ
นี่รวมตัวเองเข้าไปด้วยน่าเกลียดครับผม อยู่บนเวทีเดียวกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับคือถ้าผมเป็นคนดูเนี่ยผมจะไม่ลังเลจะซื้อบัตรเลยเพราะผมรู้สึกว่า
อาจารย์
โอ้มันเป็นประสบการณ์ที่พลาดไม่ได้ครับ
โอ้โห
มันยิ่งใหญ่มาก
เฮ้ยพูด
ครับ
รู้เรื่องก็ได้นี่หว่า โอ้โห
อ้าวใช่สิครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ครับผม
น้องต่อไม่ต้องพูดก็ดีดีแล้ว
ครับ
ค่ะเอ้ยนะ เนี่ย
เพราะเหงื่อแตกเต็มไปหมดเลยครับ
พูดต้องเยอะพูดแค่ครับเองดีนะเชิญเพื่อนพูดกับคุณ
ครับผมก็
แค่อะไรกันวะ อะไรกันอ่ะ
เหงื่อออกครับผม
แล้วจะเลียเหงื่อเหรอ
อ้าวใครจะมีโอกาสได้ชิมกันนะ โอกาสมันน้อยนะครับผม ลองดูครับน่ะ อร่อยไหมล่ะ
อีบ้า ทำอะไรลงไปเนี่ย
ต่อ
ครับมาก็ อยากจะฝากคอนเสิร์ตนี้นะครับไว้กับทุกคนนะฮะก็คอนเสิร์ตหล่อมากๆนะครับก็เป็นการรวมตัวของพี่ๆแล้วก็ผมเองด้วย12คนซึ่งอย่างที่เห็นนะฮะว่ามันไม่ได้มีบ่อยครั้งที่เราจะได้มารวมกันขนาดนี้แล้วก็ สัญญาแน่นอนครับว่าพวกเราจะทำอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ทำให้ทุกๆคนผิดหวังสำหรับใครที่ไปฟินแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยจะสัญญากับพวกเราทั้ง12คนแน่นอนว่าทุกๆคนที่มาวันนี้จะไปใช่ไหมครับ
จะไปไหมขอเสียงหน่อย
ขอบคุณครับผมยังไงก็ขอฝากคอนเสิร์ตนี้ไว้ด้วยครับ
พวกคุณทุกคนนะคะณที่นี้นะคะ
ลืมบอกพรุ่งนี้เปิดขายบัตรแล้วนะ
เชื่อป่ะพรุ่งนี้แกงส้มงงแฟนคลับกูไปไหนวะเนี่ย นี่ย้ายไปอยู่กับต่อนู่น ไปอยู่ด้วยกัน
ตรงนั้นน่ะ อยู่ในใจเลยไม่ต้องหันไปบ่อย
อ้าว
อ๋อให้ผมพูดบ้างเหรอ
โดดสู้เขาดิ
ของผมอะอยู่ลึกกว่าอีกลงไปถึงร่องก้นแล้ว
แม่งเลย แฟนคลับต่ออยู่ในใจแฟนคลับบอย ปกรณ์อยู่ล่องก้น
เรียกได้ว่าเบ่งนิดเดียวก็ออกอ่ะ
พี่นะ ดี
อยู่ลึกมากไปถึงอยู่ลึกมากอยู่ลึกมากครับผม
ดี โอเค อ่ะคุณคะนี่แค่น้ำจิ้มนะคะแถลงข่าวยังขนาดนี้วันจริงจะขนาดไหนพบกับพวกเขา7คนรวมทั้งอีก5คนในวันนี้ที่ไม่ได้มาซึ่งดิฉันเชื่อว่ามันจะระเบิดความมันกว่านี้แน่นอนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนหล่อมากๆ พวกเขาจะมีท่าในการถ่ายรูปกันขอเชิญทุกคนค่ะ